สวัสดีครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนภาษาครับ ช่องเดียวช่อง TikTok ช่อง YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนมาอัปเดตทุเรียนที่ใช้น้ำสกัดฮิวมิกน้ำสกัดกระถินนะครับ เข้มข้นฮิวมิกผสมฮิวมิกนะครับ มีเสริมจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์สวนนี้ผมยังไม่เคยใช้เพิ่มประสิทธิภาพจุลินทรีย์นะครับจากแต่ก่อนต้นนี้นะครับชะนีเกาะช้างนะครับ เป็นโรคฟิวซาเรียม แล้วก็เขานิ่งๆอยู่ฮะเขาไม่โตนะครับ เขาอย่างเงี้ยเลยครับ นิ่งๆ แล้วก็ไม่โต ยอดก็แตกช้าครับ สี่ สามเดือนสี่เดือนค่อยแตก เดี๋ยวนี้แตกทุกสองเดือนเลยครับ จากใช้ตัวนี้สองสามรอบมาสามเดือนแล้วนะครับ รอบละทุกยี่สิบวันนะครับ แตกยอดรอบที่สองแล้วครับ ต้นนี้รากเขาเดินแล้วครับ นี่ครับ มาดีเลยครับ รอดแล้วครับ ต้นนี้จากแต่ก่อนนี้ก็คือนิ่งเลยเขาไม่มาเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทันได้แต่งยอดแต่งกิ่งใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ยอดนี้มันขึ้นมาแล้วก็ยอดประธานนี้ขึ้นมาใหม่ก่อนกำลังเลี้ยงยอดนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเสริมบาซิลัสช่วยกำจัดพวกเชื้อฟิวซาเรียมต่อไปนะครับ ค่อยเสริมอีกทีหนึ่งตอนมีงบนะครับ น่าจะเดือนสิบเดือนตุลานะครับ ปลายฝนพอดี ตอนนี้ทดสอบตอนที่ฝนก็คือไม่ได้รดน้ำเลยครับ แล้วก็เสริมวันนี้เสริมเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้หนึ่งรอบครึ่งฝาครึ่งฝาตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ครึ่งฝาใหญ่ ครึ่งฝาตัวนี้ แล้วก็น้ำสิบสองลิตรครับลดลดทุกต้นต้นต้นละลิตรครับ เนี่ยครับมาดีมากครับ ยอดแตก อันนี้ไม่ได้โฆษณาครับไม่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเขาเอามาให้ทดลองสองขวดนะครับ ผมจะใช้กับสวนผมเป็นระบบปลอดสารออร์แกนิกนะครับ ปลอดสารยาฆ่าแมลงครับนี่ครับใบเขาแตกแล้ว เดี๋ยวก็รอบำรุงใบต่อไปด้วยปุ๋ยสูตรเสมอให้ใบใหญ่ สูตรสิบหก สิบหกครับ อีกประมาณยี่สิบวันน่าจะกลางเดือนหน้าครับ เพราะว่าเพิ่งใส่ไปสิบห้าวันครับ ต้นนี้ก็ทรงมาดีแล้วครับ หมอนทองนี่ครับ ดูปลายยอด ปลายยอดเขาเริ่มมาแล้วครับ ปลายยอดเขาจะเริ่มนะครับเขาจะเริ่มบวมๆ สังเกตง่ายครับ ยอดมาไม่มาเดี๋ยวนี้ผมปลูกทุเรียนนาน ตัวสวนใหญ่ที่สวนแม่ก็ต้นเท่าเท่าขาแล้ว รอออกลูกต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหนามดำครับ ก็กำลังใหญ่ ใหญ่เร็วมากครับ ทรงหนามดำทรงดีมาเร็วครับหนามดำ เดี๋ยวผมถ่ายรูปด้วยครับ หนามดำนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายต้นนี้ด้วยนะต้นนี้ก็มาเร็วมาแรงมาดีครับ ต้นนี้ชะนีเกาะช้าง อาจจะมีพวกต้นไม้ที่ อ่ารากมากวนเยอะหน่อยครับ เช่นพวกต้นนี้ พวกนี้ แต่ก็มาได้ครับ ปลูกได้ ในพื้นที่จำกัดข้างหลังบ้านนี้อยู่ประมาณ ได้เก้าต้น ประมาณแค่ ไม่ถึงห้าสิบตารางวา ประมาณสี่สิบกว่า ต้นนี้ก็สวยครับ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นนี้ หนามดำเราครับ หนามดำนี่ครับ ใบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แมงกินใบผมก็ปล่อยให้มันกินไป พอใบแก่มันก็หยุดกินครับ มันชอบกินแต่ใบอ่อน เนี่ยครับ หนามดำ ต้นโตใหญ่มากครับ ต้นใหญ่มาก หนามดำแล้วก็แตกยอดเร็ว แล้วก็แตกต่อเนื่องครับ หนามดำ ใช้ปุ๋ยตัวนี้เหมือนกันครับ ปุ๋ยฮิวมิกนี่ครับผม โอ้ แตกยอดอีกแล้ว ดีใจจัง หนามดำเดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยครับ หนามดำมาแบบยอดมาต่อเนื่องครับ หนามดำ ไหลไม่มีที่สิ้นสุดครับ หนามดำจะไม่รอรอบแบบหมอนทองจะออกทุก จะแตกยอดทุก อ่า สามเดือน แต่หนามดำนี่จะแตกทุก เดือนกว่าก็แตกแล้วครับ แตกแล้วก็แตกอีก แตกต่อเรื่อยๆครับ หนามดำต้นเขาจะอ่อนหน่อย นี่ครับ หนามดำ แต่ว่าก็มาดีครับ กิ่งเขาจะเปราะหน่อยนี่ครับ แค่ถาก ถากโดนเปลือกแค่นิดเดียวนะครับเนี่ย มันเป็นแผลใหญ่เลย แต่ว่ามันปิดแล้วครับ แผลมันปิดแล้ว มันรักษาตัวมันดีแล้วมันก็ไม่ ไม่ค่อยเป็นโรคอะไร อันนี้ใบเก่าที่เค็มปุ๋ยหน่อย แต่ว่าใบใหม่มาก็ไม่เค็มครับ เว้นระยะห่างสักพักในการใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก เว้นไปเดือนหนึ่งครับ มันก็เลยไม่ไหม้ต่อครับ มันก็เลยใบเขาก็เลยทรงมาดีครับ ใบเขียว เขียวเยอะมากครับ หนามดำต้นนี้ บำรุงปุ๋ยน้ำธาตุอาหารรองเสริมดีครับ อันนี้เป็น เอ่อ อะโวคาโดครับ กำลังโตเลย ต้นนี้ กล้วยด่าง กล้วยด่าง กล้วยน้ำว้าค่อมครับ มีต้นเดียวที่สวน สวยกว่าเพื่อน อันนี้มะเดื่อ ปลูกทุกอย่างครับ อยู่นี่หลังสวนหลังบ้านต้องให้เต็มประสิทธิภาพเต็มร้อย เดี๋ยวจะเอา อ่า อะไร สับปะรดมาลงครับ สับปะรดมาลง ลง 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 ลงให้หมดเลย ขยายหน่อต่อไปครับ นี่อะโวคาโดก็สวยครับ อะโวคาโด อะโวคาโดใหญ่แล้วนะฮะ อะโวคาโด เดี๋ยวถ่ายรูปอะโวคาโดไปด้วยครับ นี่อะโวคาโด ส่วนนี้จะเอาไว้ส่งร้านน้ำปั่นด้วยครับ อะโวคาโด นี่ก็อัปเดตต้น เอ่อ กบชายน้ำครับ ใบเขาโดนเชื้อราหน่อยครับ ก็แต่ก็เฉยครับ ไม่ได้ใส่ยาอะไร ใบเก่ามันก็จะผลัดใบแล้ว ใบใหม่มาก็แตกยอดสวย ตอนแรกๆมันจะทรงเป็นประมาณนี้หน่อยครับ ใบมันยังไม่ทนโรค มาต่างถิ่นแล้วก็มาจากใต้ มันจะประมาณนี้ครับผม กบใช้เอกบชายน้ำเราก็เดี๋ยวก็ตั้งต้นแล้วก็ทรงต้นก็จะมาได้ นี่ครับ พื้นก็จะเป็นนูนๆหน่อย ไม่ให้น้ำมันขังครับ มันก็จะไหลออกไปทำให้ไม่มีโรคเชื้อรา แต่ตอนนี้เชื้อรามันกินที่ใบนิดหน่อยครับ แต่ก็ปล่อยไม่ได้ใส่ยาเลย อันนี้ก็เป็นหนามดำครับ หนามดำต้นนี้มาแล้ว เดี๋ยวก็จะแตกยอดอีกรอบหนึ่ง รอบแรกก็คือใบนี้ครับ รอบแรก ตอนที่ซื้อมาสามเดือนที่แล้ว รอบสองก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ ดูง่ายๆเลย มันจะปูดๆครับ จะออกเป็นหางปลาทูนะครับผม มันจะปูดๆ ถ้าต้นมันจะโตต่อเนี่ยครับ มันจะประมาณนี้ครับ จะปูดๆ ดูง่ายครับ ทุเรียนเดี๋ยวนี้ ว่าจะแตกยอดไม่แตกยอด เพราะว่าผมเจอต้นไม่แตกต้นที่เป็นชะนีเกาะช้างมาแล้วครับ อะโวคาโดตัวนี้ใบพิงคิงตันอ่ะ ใบอาจจะเล็กหน่อยครับ ยังไม่ทันได้บำรุงเยอะ ต้องให้ทรงต้นมันมาต้นใหญ่ๆก่อน เพราะว่าตอนแรกไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหม เพราะว่ามันแห้งในกิ่งโดนแดดเผา แล้วก็น้ำไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ลดน้ำพอเพียงอยู่ ไม่ค่อยดูแลเต็มที่ครับ อะโวคาโดเราลดต้นทุนครับ ไม่ได้ทำเต็มที่เท่าไหร่ ไม่อยากจะเปลืองมากครับ ขอให้มันได้ออกไปสู่ตลาดก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ ได้งบมาค่อยดูแลกันดีๆเต็มๆครับ แต่สิ่งที่ดีใจมากที่สุดก็คือชะนีต้นนี้ก็มาแล้วครับ มันแพงนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ชะนีธรรมดานะครับ มันเป็นชะนีสวนพี่สุปันตาด ชะนีเกาะช้างอะครับ ที่ว่ามันมีรสชาติ มีกลิ่นใบเตยนะฮะ รสชาติจะผิดแปลกแตกต่างไปกับชะนีต้นทั่วไป เพราะว่าชะนีต้นนี้มันเป็นต้นที่มันมีลักษณะเด่นของมัน ต้นเดียว มีต้นเดียวครับ ที่สวนแกแล้วก็ อ่า เสียบยอดพันธุ์ขายนะครับ ของสวนลุงหมุย ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยครับ ของแกจะใช้ขายขายแต่ของแท้อย่างเดียวครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แต่ดีใจแล้วที่มันทรงมันมาแล้วครับ รอดแล้วครับต้นนี้ ครับต้นนี้แล้ว <laughs> ก็รอดด้วยนะฮะ งองงแงงๆหน่อยตอนแรก แต่ต้นตอนนี้มันคือกิ่งนะครับ กิ่งตัวนี้มันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะโตเร็วครับ พอถึงหน้าฝนช่วงนี้ ช่วงนี้หงอยเหงาเหงาไปประมาณเกือบปีครับ มันถึงจะโต เพราะว่าบางต้นมันจะโตช้าหน่อย แต่ก็มาได้ครับ มันก็มาได้ของมันอยู่ครับ ก็ขอขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด subscribe กดแชร์ตรงนี้ได้นะครับ ดูแลแบบออร์แกนิกก็จะบอกวิธีกันตลอดเลยครับ ว่าดูแลแบบไหน ลดต้นทุนแล้วก็ใช้ปุ๋ยไม่เปลืองราคาหลักร้อยครับ ที่นี่ไม่ได้ใช้เปลืองหลังบ้านประมาณเก้าสิบต้น จัดส่งออนไลน์ที่ชาวขอนแก่นได้เลยครับ ตอนนี้ไปโฆษณาไว้แล้วนะครับ ทุกอย่างก็รอดำเนินการต่อไปแล้วก็มันก็เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่าครับผม แล้วก็มีการขอบคุณลูกค้าล่วงหน้าไว้ด้วยครับ ผมเน้นไหว้สวยไว้ก่อนครับ เมืองไทยเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนครับผม ทำอะไรก็เจริญครับผม ขอขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด subscribe กดแชร์ตรงนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม